นี่เนี่ยเดินอยู่เห็นไหม1 2 3 4เนี่ย
สกายวอล์ก
ข้างๆตัวใหญ่
เขาแหลมหญ้าค่ะ
พ่อเคยมาไหมไม่เคยเคยว่า
ใหญ่
น้ำลึกกว่าตาบอด
อ๋อสมัยนู้นเลยฮะ
ก้อนหิน
ไหนปู
ไม่มี ในน้ำมันไม่อยู่
ผมไม่เคยมาผมมาครั้งแรกเลย
เฮ้ย
ดาเคยไหม
มีสองตัว หินก้อนนี้ก้อนนี้ก็มีสองตัว
ไปทั่วหากินไปทั่วเลยปู
โอ้นู่นเลย
ร้อนเกินไป
มาเด็กๆไหวประมาณนี้
เด็กไปนั่งรอตรงนี้ก้อนหินนี่
แม่ตรงนู้นจะมี
เด็กๆนั่งรอตรงนี้ได้
ได้แค่นี้พอแล้ว
เออนี่ไง
แต่โรงแรมเข้าได้แล้วเขาโทรมาบอกเขาได้แล้ว
มารอแล้ว
ใช่แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยอันนี้ผมแล้วแต่
เนยจะละลาย
ครับ
เจอเลยค่ะ ไม่เป็นไร
สะพานนั้นไม่ต้องเดินเหรอ
สิระวังหล่นนะ เนี่ยเอาลูกปะ
แอน มันมืดมันย้อนแสงมันไม่เห็นหน้า
ไปจะไปทำผัดผงกะหรี่
<laughs> เออจับปูไปผัดผงกะหรี่ไป ไม่เป็นไร
อ๋อจะไปแคปรูปเอา
เออ ดูน้ำดูปลาตัวเล็กๆสะท้อนแสงเลยค่ะดู เยอะเลยอ่ะโอ้สวยอะค่ะ สวยงาม
เดินมาถึงที่ทำไมไม่เจอนะ
เนาะ สองพ่อลูกเขา ร้อนเขานั่งอยู่โน่น เราสองคนมาสู้แดดกันอยู่นี่ เรามาเที่ยวทะเลกันค่ะ เขาจะลงเรือ เราจะลงเรือ กล้านั่งไหมเนี่ยไม่กล้านั่ง
มา
เนาะ
ถ่ายรูป
ปิดแล้ว
ไม่เห็น
ไหนอะ
ไม่นั่ง ในน้ำ
ไหนอะ ปลาที่ไหนใช่เหรอ เออน่าจะใช่นะเลื่อมเลยเนาะ เออเยอะเลยอะ เออปลามันสะท้อนแสงอะดูดิ เออปลาจริงด้วย
เออตรงนี้ก็มีนะ
อืม อืม สวยอ่ะเพน สวยอ่ะเดี๋ยวถ่ายก่อน
มันไม่เห็นหรอก